ห้าพันบาทนะครับสำหรับในบัญชีนี้นะครับ ส่วนที่ พี่น้อง อ่า อ่ารายชื่อที่มาผูกแขนให้พ่อจ้ำนะครับ ความใจกล้า
ยังว่ายังว่าย่ายก็ฝันแปลกแต่อย่าง เราไปนั่งเป่ากวางกันไว้
เงินเป่ากองเงินกันเนาะฝันดีเนาะพ่อเนาะ สาธุเนาะ ฝันเป็นจริงเนาะพ่อเนาะ
อ้าปู
แม่ซื้อน้ำเพิ่นบ่ล่ะแม่
มันคือตะไหนมันบ่ทันได้ได้สิขอกู้ละมื้อนี้
จ้า
มามาอธิษฐานน้ำปูนี่เพิ่นวางสิเด้
ปูให้
ก็อยากได้ของเงินน้ำมันก็สาธุ
ได้เลยอย่างน้ำปูน่ะได้มีแนวไปให้เด้อมีฝันเกี่ยวว่าจัง
โอ้นั่นคำอธิษฐานเรา
คำอธิษฐานว่า ขอให้มีแนวไปให้ไปต้อนให้ลูกหลานเด้อปูว่าจังฝันว่าเพิ่นเอาเงินให้ไปเป่าตะบาน อธิษฐานนี่มือมา ขึ้นบ้านปูน่ะขึ้นบ้านใหม่
ได้ทั้งปูนี่บ่ได้ได้เลข
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับมลทกาญอยู่ ช่องมลทกาญพารวยนะคะ และมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศ เช้าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวมาฟังความฝันของคุณแม่ที่มากราบไหว้ขอพรนะคะ
นี่น้ำปูครับอยู่นี่ล่ะ คนอยู่นี่ล่ะหมุนเอาได้ว่า หมุนเอาน้ำน้ำน้ำอยู่น้ำปูนี่ล่ะ
งวดที่แล้วได้หลายคนแล้ว
โอ้
หาพันกับแหวนเลยหนึ่งหนึ่ง
เนาะ
โอ้
งวดนึงได้สลึงงวดนี้เราจะได้เจ็ดสิบห้าสตางค์
ถูกทุกงวดบ่ค่ะถูกทุกงวด
ทุกงวดครับถูกมาคู่งวดคู่งวดครับ แต่ว่าบ่ถือหลาย
คนดวงดีนะคะ คน
ถือมาคู่งวดตั้งแต่
เอางวดนี้ได้เอากองเงินได้รางวัลที่หนึ่งเลยบ่พ่อ
รางวัลนี่แล้ว
ค่ะ
ปูน้ำไปบอลนึงหาหานึงมากตรงไหนเนี่ย
ผมก็บ่ฮู้คือกันเพราะมันโทษมันเกิดหลานนำก็ฟ้องฝัน ก็ฝันก็มาทำบุญน้ำปูนำนะ
บัดนี้แม่เขาล่ะถือมาสองปีแล้วบัดนี้ยายก็บ่ได้นำบัดนี้แม่เลยเฮ็ดงานกรุงเทพฯพุ่นล่ะลูกสาวเขาโทรมา แม่อย่าลืมเด้อวันเกิดของผมของป้ามน่ะ
หลาน
เป่าเค้กมื้อคืนนี่ว่าซั่นมันออกไปนี่ว่าซั่นได้สองปีแล้ว ก็เลยว่า หมู่ก็เลย ท้อง
ถือมาหางวดหกงวดนะ
มาเบิ่งก็หา
ถือมาอยู่เรื่อยๆนะครับแต่บ่ถือหลายบ่ถือหมานคือเพิ่น ครับ
เพราะว่าฝันดีเนาะจ้าเนาะ
ฝันดี
ฝันว่าได้นั่งเฝ้ากองเงินกองทองเตี้ย
ฟังเสียงว่ามันเคยเห็นหน้าจะได้เลยเนี่ย
จ้า
ที่บ้านนี้มือเคลื่อน
เคยเคยเห็นว่าจ้ามัน
เคยเห็นอยู่ในโทรศัพท์
ซื้อหยังจ้าจำได้บ่ แต่ว่าเสียงคุ้นๆว่าจ้า
แปดหาอะไรนะ
ได้ยินเสียง
อ๋อ
ฝันว่า
มลทกาญพารวยจ้า
ฝันว่าไป
คุณแม่มาแต่ไสจ้า
มาจากผู้แก้ว
กูแก้วจ้า
เป็นว่าพุ่นล่ะ
เที่ยเห็นอยู่
สอง
จ้า
ถ้าจะเรียกงามงาม
รวย
บ้านนี้มีประตูหนึ่งมามาจับปืนผมนะฟาดลงกันฟาดลงพื้นนะ
แล้วก็ขอบคุณ
ผมศูนย์ว่าจัน
ให้แนวทาง
เว้าเสียงเดียวกัน
ผมศูนย์มานี่ผมเลยไปเอาปืนแจ๊บระว่างที่แรกว่างคู่กันสองอันที่แรกปืนแจ๊บบอกใหญ่ๆบอกไงบอกงามอีหลี
มัดว่องเลยเด้อ
ผมเลยไปเอา
ยังรวยๆหมดวง
ที่แรกเราเอาปืนแจ๊บผมทิมนะผมเลยไปเอาปืนปืนเหล้ามาฟาดมันผมศูนย์ไรว่าผมก็นำเอา
ห้าแปดห้าเก้า
ก็แปดห้าห้าแปดนะผมก็ตี
เอา
แปดศูนย์ผมก็ซื้อไว้นะ
ขึ้นหมดแล้ว
โอ้เพราะว่า
เพราะ
ศูนย์นำ
ครับแปลว่าแปดนี่มาแน่นอน ผมว่าน่ะ มาคักแปดกับหานี่มาผมรูดผมบ่เรียนตัวไหนผมเป็นกับหาอย่างเดียวเลย
พันเกี่ยว
คันออกคือเฮ่เลยนะ
คุณยาย
รักแปดรักหานี่บัดเป็นหมื่นแล้ว
กับฟันคือสาวมามาแก่ความฝันให้กันผู้นี้
วันนี้บัดเป็นหมื่นแล้ว
ตากับยายบ่ครับเนี่ย
ครับ
เนาะ
ครับมีเมียผู้น้อย
โอ้
ตาคือไปเหยียบปืนมาสั้นคือปืนใต้มาขั้นแท้ตาเราไปเหยียบกลางล่ะ
นี่ก็ฝันเกี่ยวกับปืนขึ้นเดียวกันนี่
เด้ว่าสั้นก็เลยไปจับปืนน่ะก็เลยแบกไปแบกไป
นี่นี่ละจ้าฟังน้ำฟังเพิ่นเว้านำกัน
จังว่าฟังเพิ่นเว้ากัน
ย่าง ตาไปที่มันคือตาเลยตานั่นจะไปปืนไปยิงลูกออกว่าสั่นเห็นยายทวงว่าปืนเจ้าไปเหยียบปืนเฮ็ดหยังปืนสิแตกเส้นนี่ว่าสั่นแล้วก็เลยจับเอาปืนย่างไปมันล้านหน่อยก็แล่นำแล้วไปยิงปืนป่งออกไปเลย
ก็ก็พวกผมเรียนรูดรักแปดนะแปดกับหาเลยคันว่ามาแล้วนี่คือยังเอามันได้เสียกันไปรวดนะ
เกี่ยวปืนกัน
แบบ แบบเล่นแปดกับหาเลยเนาะ
ครับ
แปดไปเลย
รูดแปดไปเลยหากับหายังก็ว่าไปเลย
ครับผม
แปดกับแปดนี่แปดศูนย์กับไล่ไปเลย
แต่ว่างวดนี้รูดหยังงวด
รูดแปดกับรูดหานี่แหละสองหลักนี่ครับสองหลักครับ
แปดกับหาครับว่ามานี่ว่าสองเลยงวดนี้
ครับ
แปดสองเพิ่นก็ขึ้น
นั่นแหละ
แล้วมากแปดสองก็ได้ว่าเกี่ยว
ก็คือผม
ครับมานี่ยังไงก็บึ้มบ้ามเลยเห็นมา
ครับ
โอ้
เราใช้กันเราเป็นแปดห้าห้าแปด
การจับใช้กันนะครับเพราะอันเขาใจขึ้นนะครับผมตัวนี้ก็ซื้อแปดห้าห้าแปดก็ซื้อแม่นบอกแปดศูนย์ศูนย์แปดแปดสองสองแปดยังซื้อใช้กัน
เขาตั้งเข้าแล้วกูก็ให้หามาเนี่ย
ผมก็เรียนเรื่องหาครับแปด
หาเก้าเพิ่นก็มาคืน
เก้าเจ็ดก็ยังอันอีกโอ้ยแต่ว่าผม
สามสาม
เก้าเจ็ดนี่ผมไม่ได้รู้ไอ้ส่วนหลักเจ็ดหลักเก้านะ ผมเอาแต่แปดมากไป
มา
จังว่ากัน
มาหาปูน
ถือแต่ว่าเดือนหลายถือ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับขอบคุณหลายๆครับ ที่ให้แนวทางครับ
จ้ะเป็นแนว
เป็นแนวทางเนี่ยเราก็ฟัน
พี่น้องโชคดีมาตลอดครับ
ครับ
ถูกมาเกือบทุกงาน
สวัสดีครับ
แต่ว่าถือหลาย
วัดดีวัดดี
เรามาหอดเมื่อนี้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
เมื่อนี้ก็เลยว่ามาฟังมึงไอ้พอจำเฮา
หน้าตาสดใสขนาดนี้ วันที่ นั่นสบอง
บ่แม่นฝันดีอยู่บ่นี่ฝันดีบ่จ้า
ดีไปเนาะ
ได้วางจัน
เขาคักแล้ว
เลขเข้าแล้วหั่นล่ะจ้า
เอาแล้วกันว่าฝัน
เพราะว่าเมื่อวานเรากำข้อไปแล้ว ก็สิมีตัวเมื่อวานกำข้อไปแล้วเนาะ เนาะจ้ะ
ปูไปกองสลากท่านกลับมาเราบอก ปูแล้วไปกองสลาก
ไปแล้ว ไปแล้วเราก็ไปแล้วนี่
เลขเขาแล้ว
แล้วไปแล้ว
เดี๋ยวดูเราฝันว่ายังไงเรามาเราบอกหมู่บ้าน
กลับมามื้อนี้ก็คือ
งูใหญ่ไปหาเราเสียดุลกระไร
ตาหมากย่า
เราว่าเขาแล้วติ
ว่าเข้าแล้วเลขว่าซั่น
อ๋อ
ผลขี้หยาบหยาบอยู่ซั่นเข้าเลขเข้าแล้ว
เสียอดุลเดช
มาเลยสิมาเฮ็ดซะ เขาเสียว หาเสียงอยู่ซั่นว่าไงแล้วว่า เฮ็ดคือเก่าซั่น
เมื่อใดเมื่อสิกำหนดมันเฮ็ดดื้อบ่
ก็บ่โดนดอกมือสองมือสามมืออาทิตย์นี้ละย่างโดนไปแล้ว
หลังจากวันหวยออกบอกมันบ่
อาทิตย์แม่นล่ะพี่ มีหยังดอกมีแต่เท่านั้นล่ะก็ฝันก็บ่ฝันยังนิด พ่อใหญ่ก็เมียดพ่อพ่อใหญ่
เขาแล้วเขาแล้ว
เลขเข้าแล้วล่ะจ้า
เมื่อไส้กำหัวเมื่อหัวกำหางเลยเด้อหมู่บ้าน จำไว้ครับเรื่องบ้าน
แม่นจ้า
จ้าจ้าอยู่แล้ว
อยู่เลยที่เนาะคุณแม่เนาะ
ดูแล้วกำตั้งหัวตั้งหางไว้ตานั่นสิไปใส่
ก็จำเราฝันครับ
กำไว้ปานนั้นแล้วเมื่อนี้บ่ฝันก็แสดงว่าอยู่ตัวเนาะจ้ะเพราะว่าเมื่อวานเราฝันคักแม่น
กำมาแล้วหางก็กำมาแล้วแม่
เพราะว่าเมื่อวานนี่เพิ่นฝันคักเนาะจ้ะ
จ้าจ้า
ผู้ใดได้ได้ยินก็สิฮู้
กำไว้แล้ว
เนาะ
แม่นั่งเฝ้ากองเงินกองทองไปแล้ว
แม่ นี่แล้วแม่เราฝันดีคัก
แม่นแล้วฝันดีค่ะ
ก็เลยก็เลยเรียกมาแต่สอนบ่แม่
จ้าตั้งใจไว้คือ มื้อก่อนนี่ก็มาอยู่ดอกมาถวายอัน กฐินน้ำปูนั่นแม่น้ำมัน
อ๋อวัดป่า
จ้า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 ฝนตกก็มา
จ้ะ จ้า
มอไซค์ดันโดนมาสองคนมาตลอดเลย
มาแต่ใส่จ้ะ
อยู่นี่แหละคือตำบลสุมเสานี่จ้า
อ๋อแม่ก็อยู่สุมเสาจ้ะ
จ้าจ้าก็เลยเที่ยวมา มื้อนั้นก็มาถวายทอดกฐินน้ำปู
อยู่วังบัวบานก็วัดเป็นวัดป่าบ้านหนองบัวบานนี่แหละจ้ะ
อีกวัดหนึ่ง
งามพอเห็นครั้งแรก
เป็นวัดอีกวัดหนึ่งเนาะ
นี่เราเพิ่นทอดกฐินก็เลยมาทำบุญ
มาน้ำเพิ่นฝนตกก็มานะจ้ะ
ตกก็มา
สายบุญคักแม่
แข่งฝนเมื่อสินไม้เปียกหมดยอดฝนตกหมดมือแล้วมือนั้น
จ้ะ
ยอดป้าป้าเพิ่นได้โอ้ยอดกฐินได้แล้วแม่
ยอดกฐินเพิ่นลงให้ เจ็ดสิบห้าสตางค์
อืมงามตัวน่ะ
ก็มาลงเจ็ด
ว่าล่ะมัน
ครับ
ยอดยอดใหญ่มันหันสองหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบเนาะยอดใหญ่บัตรจากมันจะมาต่อยอด
อืมเพิ่นเลยมาต่อยอด
หาคือเก่า
จ้าจำได้นี่ล่ะเจ็ดสิบห้าจะต่างเนี่ยลงไทย
เก่าเจ็ดห้าเนี่ยละเลขงามอยู่เนาะเจ็ดห้าแปดห้าอยู่น้ำปู
อันแม่แม่ได้ไปซ่องอยู่แน่นอ่างน้ำอ่างพญานาคปะ
ถ่ายรูปมาให้เบิ่งตอนนั่งตอนที่ตั้งสิถวายกองกฐินเห็นแปดหาล่ะจ้ะ
นั่น
มาในโทรศัพท์ไม่เบิ่ง
แปดหาคือเก่า
อยู่ในอ่าง
จ้ะคือจังมีผู้ชายคนนั้นเพิ่นถ่ายมาแล้วนะ
จ้า
กำลังสิไหว้พระสิเพิ่นว่าอันคุณแม่เบิ่งเลขโทรศัพท์เห็นตัวใดแต่เพิ่นก็เลยเปิดโทรศัพท์ให้เบิ่งว้าแปดหาคืองามเลยก็เลยวางโอ้เห็นตัวเดียวกันเพิ่นก็เลยวาง
อ๋อ
แต่ว่าได้ไปซ่องเองดอกเพิ่นเอาโทรศัพท์มาเปิดให้เบิ่ง
จ้า
จ้ะตอนนั่งนั่นสิไหว้พระ
กับแปดหาอยู่วัดป่าบ้านหนองบัวบานวังบัวบานนี่เนาะก็ตรงกับบ้านเลขที่ปู่แปดหาเนาะจ้าจ้าจ้าเพิ่นบอกอืมแต่บ่ได้เข้าไปบ่ท่านได้เข้าไป
ท่านได้ไปซ่องแต่ว่าไปฮอดเพิ่นก็
เอาดีอยู่ดอกปูเลขปูเฮาสิเข้าอยู่ดอกเนาะแม่
ผ้าถวายผ้าถวาย
จ้า
ผ้าถวายกองกฐินกับ
เอามาลุ้นน้ำกันอยู่
ทำบุญเพิ่นเลย
จ้า
แจกตัวเงินน้ำเพิ่นผู้นั้นเพิ่นก็เลยเอาโทรศัพท์มาเปิดให้เบิ่งคุณแม่ว่าซั่นน่ะเบิ่งดูคุณแม่เลขตัวใดซั่น
โอ้ ก็ไป
ถ่ายโทรศัพท์มาจาก
โอ้มัน
จาก
โค้งสุดท้ายเนาะ
จ้า
บ่ใส่ว่าซั่น
ลองเบิ่งดู
ก็เลยเบิ่งนำเพิ่นก็เลยเห็นแปด
จากที่เอาแล้ว
ค่ะนี่นะคะก็เป็นคุณแม่อยู่บ้านอยู่ตำบลสุมเสานี่แหละค่ะเพิ่นฝันดีจ้าเฮาเป็นการแบ่งปันแนวทางเนาะค่ะจ้าเพื่อได้มาสร้างน้ำปูเนาะจ้าเพราะว่าศาลาเพิ่นก็กำลังสร้างจ้า
จะมาซอยปูนี่แหละ
จ้า
สังกะสีซอยปู
จ้า
ลูกหลานได้เด้อปู
จ้าปูเพิ่นสิซอยดอกเนาะจ้าแม่จ้าขอบคุณนะคะที่ให้ข้อมูลจ้ามัน
ฮะมาไหนกิน
ค่ะนี่นะคะก็เป็นคุณแม่ที่เพิ่นมาไหว้ขอพ่อปู่นะคะ อยู่ที่ดอนปู่ตาเพิ่นกับฝันดีนะคะท่านผู้ชม เพิ่นกับฝันว่าเพิ่นได้นั่งเฝ้ากองเงินกองทองแล้วนะคะนี่นะคะเป็นบรรยากาศของเช้าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะท่านผู้ชมกะจากคณะกรรมการเพิ่นก็เว้าให้ฟังนะคะ จากพ่อพ่นลุงพ่นนะคะลุงพ่นแห่งบ้านหนองบัวบานบ่แม่นลุงพ่นกกอกเด้อค่ะ ลุงพ่นเพิ่นก็เว้าว่าเพิ่นฝันนะคะเมื่อคืนนี้เพิ่นฝันว่าเพิ่น ได้ปลานะคะ เพิ่นไปหาปลาเพิ่นก็ได้ปลาหลายแล้วก็เทิงขาเพิ่นก็ได้เหยียบปลาเข็งนะคะ และ พอผ้าเนาะค่ะคณะกรรมการอีกคนหนึ่งเพิ่นก็ฝันค่ะเพิ่นเล่าความฝันให้ฟังว่า เพิ่นได้ร้องเพลงนะคะท่านผู้ชมได้ร้องเพลงแล้วก็คือคล้ายๆแห่ต้นเงินนะคะเพิ่นก็พากันมั่นใจนะคะว่าเลขปู่จะเข้าแล้วเนาะค่ะ แต่ตอนนี้พ่อจ้ำยังบ่มานะคะเพิ่นมารอบหนึ่งแล้วเหรอค่ะเพิ่นมาไหว้ปู่รอบหนึ่งแล้วแต่เพิ่นก็กลับบ้านไป ทำธุระเดี๋ยวเพิ่นก็จะลงมาใหม่นะคะ เดี๋ยวแอดจะ ถามท่านผู้ชมนะคะ ช่วงนี้แอดกะจะขอจบการไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอติดตามช่วงต่อไปนะคะท่านผู้ชมรอพอตาจำลงมาแล้วแอดจะถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชม เบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับ สำหรับช่วงนี้แอดก็จะขอลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ โชคดีเด้อค่ะในมื้อนี้ค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นไปพร้อมกันเนาะค่ะเนาะช่วงประมาณสามโมงกว่าเนาะค่ะ สำหรับไลฟ์สดนี้แอดขอลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อขอให้ทุกๆท่านโชคดี ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ